พื้นที่นะครับหลายพื้นที่เลยเขามีการจัดงานขึ้นมา เพื่อที่จะอนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะครับหลายจังหวัดมีการจัดพิธีมอบหนังสือพระราชทานครับเรื่องเล่าชาวคชานุรักษ์เพื่อที่จะเป็นสื่อในการเผยแพร่ทำให้นักเรียนชุมชนมีความเป็นอยู่ร่วมกันจะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ ไปดูที่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นประธานในการประกอบพิธีรับมอบหนังสือพระราชทานเรื่องเล่าชาวคชานุรักษ์ครับจำนวน 1,000 เล่มให้กับส่วนราชการและก็นายอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดนะครับนำไปขยายผลสู่ชุมชนหมู่บ้านเพื่อใช้เป็นสื่อในการเผยแพร่ความรู้ด้านพฤติกรรมช้างป่าให้แก่นักเรียนเยาวชนและก็ประชาชนรวมไปถึงหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่านะครับสำหรับโครงการนี้นะครับพัชรสุธาคชานุรักษ์โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดานะครับก็เป็นองค์ประธานกรรมการได้พระราชทานหนังสือเรื่องเล่าชาวคชานุรักษ์เพื่อที่จะเป็นสื่อเผยแพร่ความรู้ด้านพฤติกรรมช้างป่าให้แก่นักเรียนเยาวชนชุมชนและก็หน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณครับในการจัดพิมพ์จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ก็ได้มีการจัดพิธีมอบหนังสือพระราชทานเรื่องเล่าชาวคชานุรักษ์ให้แก่นายมานพปิยวงศ์ในอำเภอลำสนธิจำนวน 1,000 เล่ม เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเป็นสื่อเผยแพร่ความรู้ทางด้านพฤติกรรมช้างป่า ให้แก่นักเรียน เยาวชน ชุมชน และหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่า ณ ห้องโถงชั้น 2 สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีหลังใหม่ค่ะ
ใช่แล้วครับสำหรับหนังสือตัวนี้นะครับเรื่องเล่าชาวคชานุรักษ์ก็ได้มีการรวบรวมนะครับพฤติกรรมของช้างเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้รู้จักกับช้างรู้สาเหตุเมื่อช้างมาเยือนเพื่อเตรียมต้อนรับนะแข่งขันว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อลดการเผชิญหน้าลดการปะทะและก็ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นท้ายที่สุดก็คือมีการเรียนรู้ด้วยนะครับที่จะปรับเปลี่ยนอาชีพที่เหมาะสมเพื่อให้คนเนี่ยได้อยู่ร่วมกับช้างได้อย่างสมดุลต่อไปในอนาคตด้วยครับ
เพราะว่าช้างเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรา แล้วก็มีการอนุรักษ์ไว้ตามสถานที่ต่างๆ คือไม่ใช่เฉพาะที่โรงเลี้ยงช้าง แต่ว่าช้างที่อยู่ตามธรรมชาติ
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสไปเที่ยวเขาใหญ่ หรือว่าบริเวณป่าที่จะต้องผ่านอุทยานเนี่ย
ครับ
จะต้องมีช้างที่เขาจะมักจะเดินข้ามถนน หรือว่าช้างที่ออกมาในเวลากลางคืน
ถูกต้อง
หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นการตอบโจทย์ แล้วก็จะเป็นแนวทาง ว่าถ้าเกิดเราเจอช้างขึ้นมาจริงๆ เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็ตัวช้างด้วย
หลายๆคนเนาะ